สวัสดีครับนี่คือพนมเรซซิ่ง
ครับ
Top of the Month นะวันนี้เราสองคนจะมารวมเอาสินค้าที่ดีที่สุดของเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม มาให้เพื่อนๆได้อัปเดตเทรนด์ใหม่ในร้านพนมเรซซิ่งของเรานะครับ แต่ก่อนเราจะไปดูการจัดอันดับสินค้านะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเทรนด์ใหม่มาแรงของร้านพนมเรซซิ่งของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับที่เจ็ดเลยนะครับผม อันดับที่เจ็ดของเราก็คือน้ำมันเครื่องโมตุล
อันดับที่เจ็ด ใช่น้ำมันเครื่องโมตุล htec ร้อยนะครับ
ตัวนี้น้ำมันขนาดหนึ่งลิตร
ชาว biker ชาวสองล้อควรมีไว้
ตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียม
ใช้ครอบครอง
โมตุลกึ่งสังเคราะห์ค่อนข้างสะอาด
มีกึ่งสังเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ร้อยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่มประสิทธิภาพในเครื่องยนต์ได้ดีนะครับ
แต่ตัวนี้พิเศษตรงที่มันติดอันดับขายดีของเรานั่นเอง
มันติดอันดับเพราะมันใช้ได้แทบทุกรุ่นนะครับได้หลายรุ่น
ภายในเดือนครับผม ก็สามารถใส่ได้พวกเวฟ X Max แต่จริงๆตัวนี้มันตรงรุ่นเป็นสี่จังหวะ
ใช่ ใช่สี่จังหวะนะครับครับตัวนี้
ครับผมสี่จังหวะ
htec ร้อยส่วนตัวผมว่าโอเคนะดี
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สามร้อยแปดสิบ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่หกกันเลยนะครับผมสินค้าอันดับที่หกนะครับผมก็คือท่อเดิมสี่จังหวะของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวนี้ได้รับมาตรฐานมอกนะครับผม
มาตรฐานมอกนะ
ตัวนี้ก็จะมียอดขายค่อนข้างดีทั้งหน้าร้านแล้วก็ในออนไลน์
เยอะเลย ถือว่าเยอะเลย
เยอะครับผม
นะฮะ
ตัวนี้เป็นท่อแบรนด์ซูคิกินะครับผม
ซูคิกินะครับทำไมมันขายดีครับตัวนี้
อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับผมแล้วบ้านเราอากาศร้อนครับผมโดนฝนแล้วก็โดนอากาศร้อนทำให้เกิดสนิมแล้วก็รั่ว
อืม ครับเกี่ยวกับเจ้าเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ด้วยไหม
ก็ก็มีผล ก็มีส่วนนะครับผมเพราะช่วงนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้วนะครับผม
เดี๋ยว นี่ครับ ได้รับมาตรฐานมอกนะครับ
ครับผมคนที่ใส่ท่อผ่ามาเจอด่านก็อาจจะเสียค่าปรับ
ใช่ครับ
ก็ทำให้ช่วงนี้ขายดีติดอันดับหกของเราไปนั่นเองครับผมหลบจ่า
อืม อันนี้ก็ใส่ลงจาก นะ
ท่อตัวนี้ราคาขายอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะเราไปดูอันดับที่ห้ากันต่อเลยครับอันดับที่ห้าก็จะเป็นโช้คของค่าย yss นะครับผมเป็นโช้คของ พี ซี เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นรุ่น
รุ่น ดี ที จี Plus นะฮะ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองพันสิบแปด นะครับสีดำแดง
สองพันสิบแปด ก็เป็นตัวใหม่
ครับ
พี ซี เอ็กซ์ ตัวใหม่นะครับ
ตัวนี้มีจริงๆแล้วมีหลายสี
มีหลายสีครับผมแต่ตัวที่ขายดีติดอันดับก็คือสีแดงดำตัวนี้เป็นตัว
แดงดำดำแดงนั่นเองครับ
ดี ที จี ดี ที จี ในที่นี้ก็หมายถึงเป็นโช้คแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับก็จะดีกว่าโช้คเดิมเยอะเลยราคาตัวนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคนที่เคยขับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับผมโช้คเดิมเวลาขับขี่มันจะรู้สึกไม่ค่อย balance เท่าไหร่มันจะดูยวบแต่ตัวนี้มันจะดีกว่าเดิมเยอะ
ในเรื่องโช้คไว้ใจได้ครับ yss มีดีไซน์ที่สวยงามและคุณภาพขึ้นชื่อในเมืองไทยนะมียอดขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ
ต่างประเทศสั่งซื้อเข้ามา
ใช่
ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกก็เป็นโช้คแก๊สกึ่งน้ำมันก็จะมีตัวปรับสปริงแข็งอ่อนได้ด้วยนะครับตรงนี้ อุปกรณ์การปรับสปริงก็จะอยู่ในกล่องนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ
ทำไมต้องเปลี่ยน
ที่มาก็คือของมันต้องมีครับ yss นะฮะคือ
สินค้าดีมีคุณภาพ
ใช่ครับ เห็นเพื่อนใส่แล้ว โอ้โห นะฮะ สุดยอด
สวยครับสวย
อะไรประมาณนี้สวยครับ ครับ แล้วก็มาต่อกันเร็วๆเลยนะครับสำหรับ
อันดับที่สี่เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยครับ ตัวนี้ต้องติดอย่างแน่นอนเลยครับ ก็คือปั๊ม adelin นะครับผม Px หนึ่ง อาร์ หรือเป็นปั๊ม adelin เบอร์สิบเจ็ด เป็นปั๊มกระทุ้งนะครับ ที่เพื่อนๆ คุ้นหูคุ้นตา ก็เป็นที่สนใจกันอย่างมากนะ
มีคนถามเข้ามาทุกวัน
ขายดีทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านนะครับ คุณภาพกับราคานี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับผม คุ้มค่าคุ้มราคามากสำหรับราคาคุณภาพขนาดนี้นะครับ ลูกสูบขนาดนี้ ตัวนี้เป็นลูกสูบขนาด สิบเจ็ดจุดห้า นี้ถือว่าไม่ธรรมดา ก็เป็นที่
ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเองครับ
ตัวนี้ก็จะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ที่ติดอันดับก็จะเป็นข้างขวา ตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้งรถเล็กแล้วก็รถใหญ่ใส่ได้หมด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ขึ้นไปนะครับ จนถึง สามร้อย ซีซี กันเลย สามารถใส่ได้เลย เนียนๆสวยๆเลยครับ ไม่แปลกใจครับผมที่ติดอันดับ อันดับที่สามก็จะเป็นหมวกกันน็อก
ครับ
หมวกกันน็อกรุ่นนี้เป็นหมวก
index แปดหนึ่งหนึ่งนะครับที่คือเป็นหมวกที่แบบฮิตตลอดกาลเลยนะครับ
ครับผม
ไอ index แปดหนึ่งหนึ่งนะครับ
แปดหนึ่งหนึ่ง ไอ คิว
คือไม่ว่าจะวัยไหนรุ่นไหนนะครับ ก็ตัวนี้ครับยกให้ตัวนี้เลยขายดีมาก แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับมาพร้อมถุงผ้าด้วยนะครับ
ขายดีตั้ง
มีคู่มือด้วยครับ
ขายดีตั้งแต่รุ่นพ่อจนถึงรุ่นลูก
ใช่ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดสมัยผมยังเด็กผมก็เห็นพ่อผมใส่
ตั้งแต่พ่อตั้งแต่พ่อใส่แล้วก็ลูกบวชอย่างนี้ครับ ก็มีสีดำแล้วก็สีขาว
แต่ตัวที่ติดอันดับสีดำด้านนะครับ เป็นสินค้าขายดีเหมือนกันเลย
ดำ ดำ
ก็ทั้งหน้าร้านแล้วก็ทั้งออนไลน์ ก็สั่งซื้อมาอย่างท่วมท้นเลย
เยอะครับสั่งซื้อเป็นยอดยอดขายเยอะมากครับสำหรับตัวนี้ครับ
ครับผม เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติมันว่ามันดีกว่ารุ่นอื่นยังไงทำไมมันถึงขายดี ตัวนี้คุณสมบัติคุณสมบัติทั่วๆไปมันก็จะคล้ายๆกันแต่ตัวนี้มันจะมีแว่นสองชั้น
ขับเวลากลางวัน
ครับซึ่งแดดบ้านเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าทำปลาแดดเดียวแป๊บเดียวได้นะครับ ร้อนมากครับผม
ปากปากนี่สุกเลยครับ
ใช่ครับ ก็จะมีแว่นสองชั้น แว่นข้างในเป็นประหลอดสำหรับขี่กลางวันครับผม
กลางวันก็เอาขึ้นนะครับ
ขี่กลางวันก็เอาลงครับกลางวันเอาขึ้นก็แสบตาเหมือนเดิม ตัวนี้จะมีช่องลมทั้งหมดสามช่อง
ใช่ครับผมว่าสี่ช่องนะ
สี่ช่องเอ่อที่ผมเห็น
ช่องลมสี่ช่อง
มีสามช่องนะครับหนึ่งสองสาม
ช่องที่สี่ถ้าเกิดอยากรับลมเต็มๆครับเนี่ยครับนี่เลยครับ
อ๋อก็เปิดหน้าขึ้นใช่ไหมครับ
รับลมเต็มๆ ใช่ครับรับลมเต็มๆแน่นอน
นี่ความรู้ใหม่นะครับเนี่ยความรู้
ช่องที่สี่นะครับ
มาดูสายรัดคางก็จะเป็นขั้นบันไดแป๊กๆตัวนี้ยังไม่ได้นับแต่ว่าหลายระดับอยู่นะครับก็จะ
แป๊กๆเจ็ดระดับหรือเปล่าครับ
safety นวมตัวนี้ถอดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่
เก้าร้อยยี่สิบนะครับราคาขาย
โอ้โหถึงว่าทำไมขายดี
ได้ทั้งแว่นสองชั้น
ราคาก็ผมไม่ไม่ถูกไม่แพงครับผม
จับต้องได้
จับต้องได้ค้าชนิดนี้
ที่เป็นที่นิยมยอดฮิตตลอดกาลนะครับไม่ว่าจะพี่วินพี่แก๊ปใช้ตัวนี้กันเลย
ครับผม ตัวนี้ติดอันดับสามของเดือนกรกฎาคมของเรานั่นเองนะครับผมต่อกันที่อันดับสองกันเลย
ใช่ สองแล้วนะครับ
เรามาดูอันดับสองกันเลยนะครับ อันดับที่สองตัวนี้ก็จะเป็นเบาะปาด biker นะครับ เป็นโลโก้ของเขาเบาะปาด biker เป็นสินค้าขายติดอันดับที่สองก็คือขายดีมากทางออนไลน์และหน้าร้าน ตัวนี้จะมีทั้งหมดสามสีนะครับ แต่ละสี
เรียบร้อยสิบ ไอ สามสิบสี่ถึงสิบแปดแล้วก็มี สองพันสิบเก้า เวฟร้อย
เวฟร้อยสิบไอ สองพันสิบเก้า
ยี่ใช่ครับ และเวฟร้อยยี่สิบห้าไอปาวานนะครับที่เรียกกัน
แต่ที่ขายดีติดอันดับสองก็คือเป็นรุ่นเวฟร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบสาม ถึง สิบแปด นะครับผม มีเหตุผลไหมครับทำไมเบาะตัวนี้ทำไมถึงขายดีติดอันดับสอง
เฟี้ยวมั้งครับเฟี้ยว
ใส่แล้วเฟี้ยวใส่แล้วเท่
ใช่ไหม เฟี้ยวเท่
ใส่แล้วเท่ก็มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งเนาะราคาถูกก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆตัดสินใจซื้อครับผม
ราคาไม่แพงด้วยครับ
ใช่ครับเพราะเบาะเก่าบางคนไม่สูงเบาะเก่าบางคนขาไม่ถึงก็ต้องเปลี่ยน
ไปอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่ครับแล้วก็วัยรุ่นส่วนใหญ่ซื้อรถมาทุกคันเลยต้องเปลี่ยนเพราะใส่แล้วมันจะดูดูสวยดูเข้ากับรูปรถมากกว่า
พอไปดูรถตัวเองไม่มีไปเจอรถคนอื่นก็เฮ้ยเฟี้ยวอะอะไรอย่างเงี้ยเฟี้ยวต้องไปซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมถ้าเป็นสมัยสมัยคุณบอลหนุ่มๆเพราะอะไร
ครับ ถ้าสมัยผมหนุ่มๆนะครับผมจะเปลี่ยนเบาะปาดแล้วก็ขัดให้มันมันนะครับเวลาใช่ครับเวลาซ้อนสาวแล้วเวลาเบรกถ้าเพื่อนๆที่เป็นวัยเดียวกันจะรู้ว่าทำไมถึงให้คนซ้อนไหลมาหาเรา
ขัดมัน เพราะว่าว่ารถสมัยก่อนมันตูดโด่งใช่ไหม
ใช่
ราคาครับ
ตัวนี้ราคาสามร้อยบาทถ้าดำครับจะสามร้อยบาทแต่ถ้าเกิดเป็นสีแดงสีน้ำเงินตัวนี้จะสามร้อยยี่สิบเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อันดับที่หนึ่งนะครับผมอยู่ตรงหน้าเรานั่นเองตบมือ นี่คืออันดับที่หนึ่งของเรานะครับตัวนี้ก็ขายดีต่อเนื่องมาจากรุ่นก่อนหน้านี้เป็นรุ่นกันดั้มตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่เป็นรุ่น nex สองพันยี่สิบ ก็ขายติดอันดับแต่ตัวติดอันดับจะเป็นตัวลายนินจาสีแดงแต่ตอนนี้สินค้าขายหมดไปแล้วครับผมเราก็มาอัปเดตกัน
จาคือลายนี้นะครับแต่ว่าตัวติดลำดับเป็นสีแดงนะครับสีแดง
ใช่ครับ เราก็มาอัปเดตกันให้ดูว่าเป็นตัวสินค้าที่ขายดีที่สุดของเดือนรายละเอียดสินค้าไปแล้วนะครับผมในคลิปก่อนหน้าในช่องพนม Channel
รายละเอียดทุกอย่างจะอยู่ใน ในคลิปที่แล้วนะครับ
นี่คือ เจ็ด item ของการจัดอันดับ Top of the Month เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับผู้ที่ต้องการซื้อสินค้าก็สามารถซื้อได้ตามช่องทางพนมเรซซิ่ง Shopee Lazada ใน Facebook ก็สามารถสั่งซื้อได้ครับผม
ไลน์แอดด้วยนะไลน์แอด
ครับผม
Panom Racing ครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางพนมเรซซิ่งครับ
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องทางพนม Channel ของเราด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ